สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayayutaguṇayogavasappavattaṃ, pavattaṃ asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cireṇa pātubhūtaṃ, คัมภีรญาณวิสยัง อติตุสัทถังวินยูหิปติตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถจุปลพนียัง เกสัญจิจุสุทธุสุทธุวิธิตังคุณากายตามะนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิ สมุปสถังมนสิสุทธปสาทาทานัง ปุญญติกถานมะสมุตตมปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจานะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสามาสโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคาตัมหะ รันตินทิวังคะเนคะนะเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันตะณจิตตาทัฏฐานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถสุขเตนะสุขีภวเมตุ เตเชนะตัสสจทาปิสุวัติโหตุ เยโยเจทะธรรมวินายัมปิ ปหานภูโตโลกุตราภิสัมมโย นิยโตสุโภชมังตัสโสปนีสยจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทากาโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปะตะ ปะกัตโถ สามังวะพุทโธสกโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิ เขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังสิรสานามามิ โลกัสสานาถจะจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธรรมทาราสาธารี สาตาวโหสันติกโรสุตินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหักปทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตาโหโต นุโคโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีลสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีลทิชิงตันเทสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวนิเตนิทะนโมสมหาสังฆสาปีวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายะยารัตถะ รัตสะรัตนตยวะยสาวสาธุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุติตะยสปินโมการปภาเวนะเยคฉันโตอุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมเอตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสกเกสุวิหารต ลติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเทหิภิกขุเสเสพเหวะหันเทหิทัสสิงจุลคาสตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปิตาหนติภะวันตังทัศญาภิกขุสังกัจจะอาจโขจตุนังสุทาวาสกายานังเทวานังเอตระโหสียังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุเสหิสพเหวะอาหันเตหิทัสสหิจโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาหนติภควันตังทัศนายภิกขุสังกัจจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาตุมปสังกเมยวะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจคาถาภาเสยามาติอัตโกตเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสชังวิติตังวาปหังปสาเลยปสาริตังวาปหังสมิเชวะเอมมีวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอิภวะอภิวาเทวตาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคตังคาภาสิมหาสมณโยปาวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหิอิมังธรรมสมังยังทักขิตาเยวะอปริราชิตสังขันติอัตโกอาปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังคาภาสิตตระภิกขโวตมาทหังสุจิตังอัตมโนอุชุมกังสุสารทีวะเนตานิเอหหิตวาอินทราอินทยานิรักขันติปันติตาติอัตโกอาปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังคาภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลาโหหจเมชาเตจารันตุจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาโสนตาโสสูนาคติอัตโกอาปราเทวตาภควโตสันติมังคตังสิอาภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาสีนเตคัส คมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปตาโหติตาคทังทัศนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัตถรังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปตาเหสุงเยยะตปิไมหังเอตระหิเยปิเตภคเวอภวิสันติอนาคปัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปติตาอภวิสันติเยยะตปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานามานามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกมนาสิกโลถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจสสุงภควะอิตถะโวจะสิโลกัมมโนกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีวหสัลลีนาโลมหามหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิลวัฏเวตโตอมันติยสัสสาสาวเกสรยเต เทวกยาอภิกันตาเตวิชานตาภิกโวเตจะอตัมปังปรุสุภาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยนะอมนุสานาทัสนังอภิเกสะตะมัทธขุงสหสังอัฏฐสัสรงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทธขุงอภิเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุทธอาหุตัญจสพังอภิญญายาวะเกตนังจักขุมาตโตอมติสัสสาสาวเกสารเนรเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเยวหังกิติยิสามิคิราหิอนุปุปโสตัสสะตะสัตตะสหสาวายขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสาติโนวัฏมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสัสหสาหิมวตายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัตติโนวัฏมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสัตตหิราติสหสายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัตติโนวัฏมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสหะสสหสายขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรชาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตาสหสังยะขานังปยโยปัสสาสติกุมพิโรชาหิโกสปะคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโถปัสสาสติคณามนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวนันนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมภนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวนันนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวนันนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวนันนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจจิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตระโถทักขินานวิรุหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังตตโรเตมหาราชาสมันตตรุเตติสาทันทละวนาอัถังสุวรรณิกปิลวัฏเวเตสังวยาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเทนะตุเวเทนะตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจันกินโนมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริวัจสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอาทาคูภานาภาษานาคาเวสาลาสาจันจกากัมพลสตระอาคูพยากสายาติพิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรามโนมหานาโคโสภคสิมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัทปตาจิตราสุวรรณาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสุมุทังสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิตจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจปริพุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนิหิตสันนหิตวาพลิงเสนังราหุปทมุปาขโมสมโยธานิพัฒทันเตภิกขุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกะอภุเทวายสัสสิโนทัสเสเตตถากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังเวนัทูจะเทวาสาลีจะอสมาจตุเวยมาจันทสุวนิสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุรยสุวนิสาเทวาสุริยมคุปรกิตานักขตานิปรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตตถากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอาทักขุสังหาภูเทวาชลมคีสิขารยวะอริจกาจโรชาจะอุมาภานิพาสิโนวรุณาสหตัมมาจะอจุจาจะอาเนชกาสุเรรุจิราอาคูอาคูวาสวัตเนสิโนทัสเสเตตถากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อะถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเทตากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคุเวคณาสาสหโอทาตกยหาปามุคาอาคุเทวาวิจักขณาสธรรมตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนท่าทยังอาคาปจุญโยทิสาอภวิสติทัสสิเทตากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยตุสิตายามากทากาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาจุติมาอาสวานิมมารติโนอคุอัฏฐโคปรานิมิตาทัสสิเทตากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตวันนิโนนามานุเรนะอาคันจุงเยจันเยสะทิสาสหะปพุทธชาติมะขิลังโอตตินะมะนาสวังทักเขโขคะตรังนาคังจันทวะอาสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะพุตตาอิติมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติวนังสะสะภุมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัญเจกวาสวัตติโนเตสัญจามตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมรเสนะอภิกามิกัญญาสะกัน ปันสกนาสะมันที่ยังเอถะขนาถพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจตะโกจินังอิติตระมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังกตวานาเพระวังยถาสมุชโคเมโคทนยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังโฆโตอสยังวเสตันจะสะพังอภิญญาวกิตนาจักุมาตโตมันติยสสาสาวเกสรเนระเตเทวกัญญาภิกันตาเตวิจันตภิกโวเตจะอตัมปะมะกรุสุตวะพุทธศาสนังวิตราเคหิปะกโมเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสะวาโสจะบุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาโหสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาษิตาจายาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปฐานัง ปุตตทารสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนะวัดวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกันยุตา กาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันธีจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมจะสาจะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังปุปตาสาโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพันธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa, niccaṃ saññatacārino, neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā, tathārūpassa jantuno. สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tuṇhī, mā anussavena, mā paramparāya, mā itikirāya, mā paṭighasampadānena, mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti, atha tumhe pajaheyyātha. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti, atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi taṇhā, etaṃ bhayaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi taṇhā, etaṃ bhavaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti, esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā.
สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke ทุติ Dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussārā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhassa dhammassa saṅghassa saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันมาไม่ถึง Paccuppannañco dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jarānaṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo อัตตะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรักตุสัทธโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยะปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานคาถา ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตะกะตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยติถาเมจายะทิถาวา อัญเยมัต นัตตะเวริโนสตาทิทันติโลกัสมิง เตภุมาจตุโนยิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสังสารันตาภวาภเว ยาตังเมปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเย จิตังนัปปชานันติ เทวาเตสังวินิเวทยุงมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสตาสทาโหตุ อเวราสุขัจชีวิโน เขมันปทันจัปปโปนตุเตสาสาสิทธตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการขอให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเขาขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ